างกับหญ้า
อ๋อ
เนเปีย
ครับผมได้ปล่อยวัวเดินบ้างไหมครับนี่
ก็มีนะ ไอเอาไปให้ เละหญ้าข้างนอกบ้าง
เล็มหญ้าข้างนอกบ้าง
ในสวน
ครับผมอาทิตย์หนึ่งออกประมาณสักกี่ครั้งครับ
ก็จะ ถ้าอยู่ไม่ได้ทำอะไรก็ให้ออกทุกวันเลยนะ
อืม
ถ้ามีติดงานก็ไม่ได้ออกอยู่ในคอกเลย
ครับ ครับผม คือถ้าว่างนี่ต้องเอาออก
ครับ
เพราะอะไรครับ
ก็เพราะให้มันได้เดินออกกำลังกายบ้าง
อ๋อ
ได้สูดอากาศข้างนอก
ครับผม เหมือนคนเราเนาะ
ครับผม
ได้เดินเล่นเดินกิน
เรื่อง
ครับผมแต่วัวอ้วนนั่นนี่เนาะ
อืม อ้วน
สภาพดีเลยเนาะอันนี้คือคอกวัวของคุณลุงเนาะ
ครับ
ทำไมมี
ไม่ใช่
ดินกับปูนอยู่ข้างหน้าอย่างนี้ครับ
อ๋อให้มันสะอาดสะอ้านชอบความสะอาด
อ๋อ
แล้วก็เก็บขี้มันง่าย
ทำไมถึงว่าอย่างนั้นครับ
อ๋อสะดวก ต่อการเก็บขี้เก็บอะไร แล้วมันจะสะอาดสะอ้านด้วย
อืม
เวลามัน
คือเวลามันกินเสร็จแล้วเนาะมันขี้เสร็จ
ครับ
มันก็จะขี้ใส่ปูนตรงนี้อ๋อพอเวลาเราทำสะอาดก็กวาดเลย
ครับครับ กวาดง่าย
ตั้งแต่ทำอย่างนี้มาวัวสุขภาพดีขึ้นไหมครับ
อ่ะก็ดีนะดูมันสะอาดสะอ้าน
ครับผม
แข็งแรง
แข็งแรง
ไม่เคยเป็นอะไรเลย
อ๋อ
ไม่มีโรคเท้าเปื่อยไม่เคยมีอะไร
ไม่เคยเป็นโรคปากเปื่อยเท้า อันนี้คือวัวของคุณลุงเนาะ
ครับ
เลี้ยงวัวสายพันธุ์อะไรบ้างครับนี่
บรามัน
บรามัน มีวัวทั้งหมดกี่ตัวครับคุณลุง
สองตัวสองตัว
สองตัว
ครับ
วันนี้อยาก
แม่กับลูก
แม่กับลูกอ๋อสองตัวนี้ วันนี้คุณลุงอยากจะขายวัวสองตัวนี้
ครับผม
อันนี้กี่ปีแล้วครับแม่มันเนี่ย
แม่มันได้ลูกสอง
ได้ลูกสอง อันนี้คือตัวที่สอง
ครับผม
ตัวผู้หรือตัวเมียครับ
ตัวผู้ครับ
ตัวผู้เนาะ
วัย3 เดือน
วัย3 เดือน
3 เดือนพอดีเลย
อ๋อผสมอะไรมาครับคุณลุง
ก็ อะไรนะ
ผสมตัวหรือผสมหลอด
สมโหลดสมโหลด
ครับผม คู่นี้คิดไว้เท่าไหร่ครับ
39
39
ครับต่อรองได้ต่อรองได้
เอาราคา ต่อรองได้นะ
อ่า
เอาราคาที่เป็นไปได้นะ
ครับ
39นะผู้ชมครับ เห็นคุณลุงบอกว่าเดือดร้อน
เออ
จะจ่ายค่าเทอมลูกเนาะ
ครับผม
ครับผมก็เลยกลั้นใจขาย
อืม
39นะครับ
เสียดายอยู่นะ
เสียดายนะครับวัวฟอร์มนี้นะไม่ธรรมดานะ
ครับ
เนี่ยผู้ชมครับวัวสวยนะไม่ใช่ขี้เหร่นะนี่ ให้กินอะไรบ้างครับนี่
ก็กินหญ้าแล้วกินฟางแค่นั้นแหละครับ
อ๋อกิน
หญ้าเนเปียกับฟาง
ครับผม
กินฟางดีเหลือเกิน
กินฟางดีเหลือเกิน
เนี่ยครับ
หญ้าน้ำหญ้าน้ำมันก็กินนะแต่นาดหญ้าตรงขี้วัวที่ใดมันกินหมด
อ๋อ ครับผม สวยเลยนะครับสองตัวนี้เนาะ
ครับ
39แม่วัวให้ลูกมาแล้วสองตัว ตัวนี้คือตัวที่สองเนาะ
ครับ ครับ
ครับผม ลูกตัวผู้
ลูกตัวผู้วัย3 เดือน
3 เดือน
ครับ
หนังดีโครงสร้างใหญ่เลยเนาะ ปกติวัว3 เดือนหุ่นขนาดนี้หายากนะผมว่านะอันนี้โครงสร้างค่อนข้างที่จะดีเลยเนาะ39เนาะคุณลุงเนาะ
ครับ
ครับผมกลั้นใจขายนะผู้ชมครับ เบอร์โทรเบอร์อะไรครับ
0845999128
อีกครั้งหนึ่งครับ
0845999128
โอเคครับสามารถโทรมาสอบถามได้โดยตรง
ก็หมู
อันนี้คือคอกวัวของคุณลุงเนาะ
ครับ
ทำไมมี
ไม่ใช่ไม่ถูก
ดินกับปูนอยู่ข้างหน้าอย่างนี้ครับ
อ๋อให้มันสะอาดสะอ้านชอบความสะอาด
อ๋อ
แล้วก็เก็บขี้มันง่าย
ทำไมถึงว่าอย่างนั้นครับ
อ๋อสะดวก ต่อการเก็บขี้เก็บอะไร แล้วมันจะสะอาดสะอ้านด้วย
เวลามัน
คือเวลามันกินเสร็จแล้วเนาะมันขี้เสร็จมันก็จะขี้ใส่ปูนตรงนี้อ๋อพอเวลาเราทำสะอาดก็กวาดเลย
ครับ ครับครับ อืมกวาดง่าย
ตั้งแต่ทำอย่างนี้มาวัวสุขภาพดีขึ้นไหมครับ
อ่ะก็ดีนะดูมันสะอาดสะอ้าน
ครับผมแข็งแรง
แข็งแรง ไม่เคยเป็นอะไรเลย
อ๋อ
ไม่มีโรคเท้าเปื่อยไม่เคยมีอะไร
ไม่เคยเป็นโรคปากเปื่อยเท้าเปื่อยเลย
ไม่มีไม่มีนะครับ
อ๋อโอ้ดีจริงๆเลยทั้งนั้นแต่ว่าที่นี่ก็คือให้กินแค่หญ้ากับ เนเปีย
ครับ หญ้ากับฟาง
หญ้ากับฟาง
ครับแค่นั้นสองอย่าง
อ๋อครับผม ไม่มีหัวอาหาร
ครับไม่มีไม่เคยให้กิน
ไม่เคยให้กิน
ครับ
อันนี้หญ้าอะไรครับคุณลุงนี่
ในเปียครับ
สวยมากเลยนะ ขนาดนี้ได้กี่วันครับนี่ตรงนี้นี่
โอ้ก็ตัดให้กินเรื่อยๆไม่ได้ให้กินเยอะ กินทีละ ทีละอะไรนี่
ทีละถุงปุ๋ย
ครับ
อ๋อได้ขายบ้างไหมครับนี่
อะไรในเปีย
ครับผม
ก็ได้ขายอยู่นะทีละพันทีละอะไรอย่างเงี้ย500 1,000
เขามาซื้อยังไงครับคุณลุง
ก็ซื้อเป็นสวน
อ๋อมาซื้อเป็นสวน
ครับ
ครับผมอันนี้ขายได้เยอะหรือยังครับนี่
ก็ตอนนี้ยังไม่ได้ขายนะหน้าแล้งไม่ได้ขาย ขายเฉพาะหน้าฝน
อ๋อ
มันจะเกิดดีมันจะ
ครับผม
งอกดี
ครับผมส่วนหน้าแล้งเราก็จะเก็บไว้ให้วัวของเรา
ครับครับ
อ๋อแต่หน้าฝนก็สามารถที่จะขายได้
ครับ
ครับผม อันนี้คือบรรยากาศนะผู้ชมครับแต่ว่าวัวกินดีนะคุณลุงเนาะ
อืมกินดีด้วยโกยโกย
ใช่
ขนาดโกยมาโกยโกยให้
ให้มันก็อยากกินนะ
อืม
กินหมด
ครับผมเช้ามาให้กินอะไรครับวัวที่นี่
ก็กินฟางครับ
เย็นเย็น
เย็นก็ฟางกับหญ้า
อ๋อ
หญ้าในเปีย
ครับผมได้ปล่อยวัวเดินบ้างไหมครับนี่
ก็มีนะ ไอเอาไปให้ เละหญ้าข้างนอกบ้างใช้ในสวนในสวน
เล็มหญ้าข้างนอกบ้าง ครับผมอาทิตย์หนึ่งออกประมาณสักกี่ครั้งครับ
ก็จะ ถ้าอยู่ไม่ได้ทำอะไรก็ให้ออกทุกวันเลยนะ
อืม
ถ้ามีติดงานก็ไม่ได้ออกอยู่ในคอกเลย
ครับ ครับผม คือถ้าว่างนี่ต้องเอาออก
ครับ
เพราะอะไรครับ
ก็เพราะให้มันได้เดินออกกำลังกายบ้าง
อ๋อ
อืม ได้สูดอากาศข้างนอก
ครับผม เหมือนคนเราเนาะ
ครับผม
ได้เดินเล่นเดินกิน
เรื่อง
ครับผมแต่วัวอ้วนนั่นนี่เนาะ
อืม อ้วน
สภาพดีเลยเนาะ
เป็นใจ
อ๋อ
ก็เลยเนี่ยไว้กันตุ
ครับผม ป้องกันลูกวัวออก
อืม
เป้าหมายมีแค่นี้ครับผม แต่คอกวัวของคุณลุงนี่กางสแลนดีเลยเนาะ
เออกลาง
ครับผมช่วยได้ไหมครับคุณลุง
ช่วยได้อยู่นะก็ช่วยได้
ป้องกันยุง
ป้องกันยุงป้องกันแมลง
ครับผม ใจหายไหมครับที่จะขายวัวตัวนี้เนี่ย
ก็เสียดายอยู่นะ <laughs> ก็ทำยังไงได้มัน จำเป็นต้องขาย
อันนี้วัวตัวแรกเลยไหมครับหรือว่ายังไง
ก็มันถ้ามีเงินก็ซื้อเข้ามาเรื่อยๆถ้านั่นน่ะมัน
ครับ
เอามาเลี้ยงมันชอบวัวนะครับ
ทำไมถึงชอบเลี้ยงวัวครับคุณ
เลี้ยงวัวแล้วมีไอ้นั่นน่ะ <laughs> ยังไงอะ
ยังไงครับ
มีความสุขมีความเพลิดเพลินไป
อ๋อ มีความสุขที่ได้เลี้ยงวัว
ครับ
ครับผมแล้ว
ก็ชอบ
อาศัยว่าใจชอบเนาะ
ครับผม
ครับผมแล้วตั้งแต่เลี้ยงมานี่มีปัญหาอุปสรรคอะไรบ้างไหมครับนี่
ก็ยังไม่มีนะยังไม่มีอะไรเลยนะ
กำลังมีความสุขเลยแต่ว่ามีเขาเรียกว่าความจำเป็นต้องใช้เงินเนาะ
<laughs> ครับผม
ครับผม คู่นี้เนาะ39ต่อรองได้เนาะ
ต่อรองได้ครับ
ครับผมเคยเลี้ยงวัวพื้นบ้านมาก่อนไหมครับ
ก็เคยเลี้ยงนะ เลี้ยงมา เรื่อยๆอ่ะเลี้ยงเรื่อย
พื้นบ้านกับบราหมันเนี่ยอันไหนเลี้ยงง่ายกว่ากันครับนี่
ๆก็มันก็แล้วแต่ ก็เหมือนกันแหละเราเอาใจใส่มันก็เหมือนกันแหละครับให้กินดีอะไรอย่างเงี้ยให้
ครับผม อยู่ที่การเอาใจใส่
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นสายพันธุ์ไหนถ้าเราเอาใจใส่ก็เลี้ยงได้
รามันหรืออะไรก็แล้วแต่ครับ กันเล่ก็เหมือนกันอะไรเหมือนกันหมดอ่ะ
ครับผมขอให้เอาใจใส่เนาะ
ครับ
ครับผมเนี่ยผู้ชมครับมีทีเด็ดแล้วนะครับ เสานะครับทำไมทำงี้ครับคุณลุง
อ๋อป้องกันไอ้อะไรนะ มันผุมันอะไรไอ้ปลวกมัน
คอกนี้ทำกี่ปีแล้วครับนี่
3 ปีแล้วมั้งนี่
3 ปีแล้ว
3 ปีแล้ว
อ๋อแต่ว่ายังถือว่ายังใช้ได้อยู่เนาะ
ยังแข็งแรงอยู่
ไม่มีผุไม่มีพังเลยเนาะ
ไม่มีเลย
ครับผม ขี้วัวได้ขายบ้างไหมครับนี่
ก็ ขายบ้างเลยครับ ขายบ้างเอาใส่ นิบหญ้าเนเปียบ้าง
ใส่นาบ้าง
ใส่หน้าบ้างอะไรแล้วแต่
ครับผม อันนี้เป็นเศษฟางที่คุณป้าเขาเขี่ยกองกองนะผู้ชมครับวัวก็ยังกินเนาะ แสดงว่าวัวที่นี่กินดีจริงๆเนาะกินไม่เลือกนะครับเนาะ
ครับ
ไม่เคยซื้อหัวอาหาร
ครับไม่เคยซื้อมา
เลี้ยงแค่หญ้ากับฟางจริงๆ
ครับ
ครับผม คิดว่าจำเป็นไหมครับหัวอาหารเนี่ย
ก็ ถ้า นั่นมันก็จำเป็นบ้างไม่จำเป็นบ้างแล้วแต่คนนะครับ
แต่ผมเชื่อว่าคุณลุงนี่น่าจะวางแผนดีเนาะ มีหญ้ามีฟางพร้อมเนาะ
อ่า
ครับผมหายากนะครับคนที่จะมีหญ้าเนเปียสวยๆแบบนี้ครับ <laughs> หายากมากๆเลยนะส่วนมากก็จะแห้งแล้งเนาะ
อืม
อ๋อคุณลุงติดสปริงเกอร์เต็มไปเลยเหรอ
จะรดน้ำหน้าแล้งจะรดน้ำอยู่แต่นี่ฝนตกมาไม่ได้รดเลยมัน
อ๋อ
มันชื้นอยู่
ครับผมแล้วทำไมใส่สปริงเกอร์สูงจังเลยล่ะครับ
ก็เวลามันหน้าฝนมันจะสูงนะ ไอตัวนั่นแหละไอตัว หญ้าเนเปียนะครับ
ครับผม
ถ้าไม่ติดสูงแล้วเวลามันปั่นมามันจะไม่ทั่วไง
มันติดหญ้ามันติดใบหญ้า
อ๋อมันจะไม่พ้นใบหญ้าอ๋อ
เออ มันจะพ่นไม่ถึงกัน
พ่นไม่ถึง
ครับผมก็เลยต้องทำสูงๆไว้อ๋อเราเจอปัญหามาเนาะ
อืม
คุณป้าครับ สักกี่ตัวถึงเหมาะกับคน ผู้สูงอายุแบบเราครับ
โอ้เลี้ยงแค่ตัวสองตัวสามตัวก็พอแล้วพอดีกับ กำลังของเราที่จะไปได้
ครับผม
ไม่ต้องเลี้ยงเยอะ เลี้ยงเยอะมันเหนื่อย เอาพอดีพอดี พอที่เราจะไปได้
อืม
สี่ห้าตัวนี้ก็ถือว่าเยอะนะ
ครับผม
เยอะเหนื่อยแล้ว
เป็นภาระเลยใช่ไหมครับ
ใช่เป็นภาระเลย
ขนาดนี้กำลังดี
ใช่อันนี้เราคือเลี้ยงเสริม หลังจากที่เรากลับมาจากขายของมั่งอะไรมั่งเราก็พอได้เลี้ยงได้ตัดหญ้าให้มันกิน
ครับ อันนี้คือไม่เหนื่อย
ไม่เหนื่อย
ใช้คำพูดงี้ได้ไหม
ใช่ใช่
อ๋อ
มันไม่เยอะ
ครับผม ถ้าได้ขายมันก็ยังพอได้แต่ว่ามันไม่ใช่ว่าเราจะมา
ใช่
เรียกว่าใช้กำลังเยอะเกินไปอ๋อ
ใช่ใช่ อันนี้พอไปได้
ครับผมเป็นความสุขได้เนาะ
พอไปได้ ใช่
ถ้าเยอะกว่านี้เหรอครับ
ถ้าเยอะกว่านี้ก็โอ้ไม่ไหว
อืม
ค่าใช้จ่ายก็เยอะซื้อฟางด้วยอะไรด้วยโอ้ค่าใช้จ่ายเยอะ
ครับผม อ๋อ
ฟางก้อนหนึ่งก็40 บาท
แสดง
ถ้าวัวเยอะก็ สี่ห้าตัววันหนึ่งก็หมดไปสามสี่ก้อนก็ตีไปมันก็เยอะเหมือนกันนะ
ครับผม แสดงว่าวันหนึ่งนี่ วัวก็กินเยอะเหมือนกัน
กินเยอะ
ถ้าเรามีหลายตัวมันก็ลงทุนเยอะเนาะ
ใช่ใช่กินไม่อิ่มมันก็ผอมอีก
ไม่มีราคาอีก
ไม่มีราคาอีกราคาตกอีก
อืม ครับผม
เอาแค่พอดีพอดีตัวเรา
ครับผม